แพนโดแพนโดกินเยอะแล้วนะ
หมาน้อย โตกันมากแล้วนะครับ แต่ก็ยังมากินนมกันอยู่
อย่าลูกอย่า
เฮ้ย
ให้ให้ส้มกินบ้างลูกแพนโดให้ส้มกินบ้าง หนูให้ส้มกินบ้างหนู เอาขาลงไปทำไม กินเยอะแล้วนะ ไอ้ด้าเนี่ยไอ้ด้าด้ากินเยอะแล้วนะไปพอแล้วกินเยอะแล้วลงไปแบ่งตัวอื่นข้างล่างพอแล้วเราเยอะจัด พอแล้วพอแล้วเยอะให้พี่ส้มบ้าง ช้างทำอะไรอ่ะ เป็นอะไรมากไหมอ่ะ
มัน มันต้องขึ้นนั่นไง
เพราะตัวมันใหญ่มากตัวเองเราไม่ได้มาสามวันเนี่ย
อืม
หยุด หยุดหยุดเดี๋ยวก็เทเสร็จแล้วเต็งมาถ่าย อืมมันไม่น่ารักหรอกเวลาเรากัดกันอะ โตกันเบ้อเร่อเบ้อเร่อ